ทักทายสบายดีทักททยสบายดีท่านผู้สมเบร์ษ์สุขสุขนเนาะเมื่อนี้พอกันคือเก่าเด้อกับข้าพเจ้าดาวกระจายเนาะกับซ่องเมืองลาเมืองมวนเนาะเมื่อนี้ก็อยุ่แคมน้ำของพีละคือเก่าอย่ามือเศร้าๆนะอากาศก็เป็นสีมัวๆนะมัวๆมัวน้ำควันหรือว่ามัวน้ำมอกเ <c oughs> มื่อนี้เขาก็เมื่อวานนี้เนาะตะแลงวานนี้ เราได้เอามองมองไม้นะฮะสูมองไม่มาเป็นมองมองห้าเซนมองห้าเซนเะลือกห้าสิบตาเนาะเอาซีมากลางเอาปะยนอายุบุ้งจอดเหือเขาเนี่ยแะนี่นี่ใส่ไ้นี่เนาะกลางยงาวเลยคือคลิปก่อนหน้าฮะละเม็ดเป็นมองคลิปสองเซนนะสุดนี้เป็นมองอนาเป็นมองห้าเซน เราก็เลยถือโอกาสสิมาถทายคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิงนะ่งเนาะส่ออัพโหลดลงใน y o YouTube นี่แหละเป็นมอง5เซนเพราะว่าช่วงนี้เห็นปลายนอนเนาะปลายนอนเขียวปลายนอนใ่มันกําลังขึ้นบอกว่ากําลังขึ้นบอกเลยว่ามันน่นั่นแหละเห็นมันทึกมอง5เซนมองคาดนะนะเอากางไว้มันมองเกานะ่าเนาะเอากางไว้ทั้งเหนือ,อยันเหนือพูดบอลกองกุกกเกตี่ทั้งเหนือไแหละแต่วกัน เ็นไปได้ค่ะข้าพระเจ้ากับชิไทยให้เบิงนะ้งเนาะแต่ว่าอันนี้เปิดอัวคลิปมาเนี่ยเดี๋ยวเขาหาเบิ้งมองห้าเซนเนาะอันนี้ปลาส้อยก็ขึ้นก็มีนองปาบอนแบบแนี้ปลาส้อยปลาส้อยหน่อยนะอยู่ในบุง้งแต่ว่าเขาซิบวยามเธอเนาะมองดังนี่เ,เอาเสียวไว้บัดกลับเอาซิขึ้นไปพูบนบอลที่เขากางมองชี้สองเซนไว้ เอสิยามองสิบสองเซนแล้วเขาจังสีรองลงมายามมองกันเอ่อมองห้าเซนนี่เนาะเป็นมองไม่เนาะเดี๋ยวสีพาพี่น้องขึ้นไปพูดละไปยามองสิบสองเซนก่อนไปไปรุ่นน้ำกันพี่น้องเลยเป็นยังใดกระแดมานมองมานก็คอยติดตามเนาะไปน้ำกันเรื่อย แล้วพี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอบวันขากลางมองไว้แล้วนะเดี๋ยวฮะสิพา,าพี่น้องไปรุ่นน้ำกันนะว่ามอง12เซนเขาวุ่นบ,บางเลานี่มันชิดเื่อไปออกันเลยพี่น้อง แล้วพี่น้องงานเราตากทำไมเต็ม,มยาเบ็ดไรนะตามเนื้อบรก,กิญยานในบทันเดทไทยพี่น้องเบิ้งว่ายานตามันหลุดก่อนง่ายู่ใส่งามใส่งามพี่น้องเนื้อบรกิญเก็บบรกินอยู่ต้นอุนกุจะไปตามเพียกต่อง,งามเลย ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ Grazie. mm yeah -hmm. เอามาลุนน้ำกันพี่น้องเขาไปมองห้าเซนด่างไม้ของเขานี่มากลางมาละกระยามเทือแรกนี่มันจีทึกป่าบอเดี๋ยวไปติดตามลุนน้ำกันนะพี่น้องเขาเนาะบางนึงมีกระยามอยู่ฟากนั่นบอดไททายทึกสามเตี้ยบปา้ปาน้อย ด่างไม่มองไหม่หรอนะ

เมาลุมมานี่ะเมาลุ่อยู่เเัเส่อมกับเบิ้งแถวนี้ว่มองก็เสียมองไอ่พ่อเต็นเนมเลยต่ไตีไปีไปตีติไปีไ ดวิมีลิกเหรอต่อ้ไอต่อซึ้งหน้าต่อฟังต่อเลยอยู่กลางนะอยู่แถวนอกนี่แหละประมาณห้าเมตรตุ้งงามพี่น้องมาย้อนกลุ่ม โอ้ยเห็นเหงื่กระหนออ่อนนะฮะ Đó, em đeo điều em điều cản lơm thì đâu nó, đây cái sự น้อยมันจะย่างเพื่อแรกก็จะมีแต้มฮะมาสรุปผลงานของเฮาเนาะสำหรับเศ้านี่อันนี้ก็คือผลงานของเฮารวมยอดเนาะนี่ปลาปักคำหนึ่งแต้มเนาะแล้วก็ปลายน้อนปลายน้อนสองแต้มแล้วก็ปลาปักธรรมดาเนะสามตัว มีปลาอ่ามีปลาไหนวะปลามักมงูบุญเรียนป่ามังเออมังนี่ปิ้งแซ่บพี่น้องปลาปิ้งแซ่บเนาะอันนี้ก็ปลาปะยอนน้าซองแต้มมันมียยากันสิจัดให้เนาะงสองมันสองแต้มสิได้กินมื้อนี้แหละพี่น้องเลยเมื่อวานนี้ได้หกตัวรวมยอดในตู้เย็นก็จัดส่งให้ลูกค้าไปวานนี้ได้โลปลายเนาะได้โลปลายเพราะมันกระโหมานไปในปลาบุขึ้นเนาะงานของเวามมือนี้ก็ซ้ำนี้เนาะ พอได้ปิ้งพอได้กินป้าๆคำเมื่อนี้กับว่าชีดลาบกินเนาะในช่วงสงการถึงชี่กับชีลาบซุ่มหมูพวกหรือชีลาบกินอยู่เหือนนี่แหละวนะพอดีเขาไปพอดีเขาไปเก็บเอาผักกาดคำหนึ่งพอดีกับลาบพอดีแซ่บนะพี่นอ้องอ่ะขอบใจสำหรับการติดตามรับชมนะผู้อดีติดเอืมม่อ้อดีชมาะว่านี้กับคอบครัวครอบใจนะพอกันไม่คิดต่อไปบา,บายบาย